สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนนะพี่น้องครับผมลุงธัชให้โชควันนี้ผมพบพี่น้องของเรา ตรงกับงวดวันที่1ธันวาครับวันนี้ครับผมจะนำเสนอวิ่งล่างตัวเดียวตัด10หน่วยล่างครับ ผมจะเอาเลขหลัก10ล่างผมวางไว้6ตัวและหลักหน่วยล่างวางไว้6ตัว เอา10มาชนกับหน่วยเราจะได้อยู่6 6 36ตัวแล้วผมจะตัดด้วยวิ่งตัวเดียวถ้าวิ่งตัวเดียวมา เราจะได้ ถ้า7อยู่ในหลัก10เราก็จะได้6หางถ้า7มาอยู่ในหลักหน่วยเราก็จะได้6หางแต่ถ้ามาทั้ง10และหน่วยเราจะได้อยู่12หาง ไม่เกิน12หางพี่น้องครับ โอเคพี่น้องครับเรามาดูกันวิธีทำและทำแล้วจะได้อะไรสำหรับสูตรนี้ ฟังคำเตือนแล้วเรามารับชมพร้อมกันเลยพี่น้องครับ คำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้พี่น้องครับคลิปวิดีโอต่อไปนี้ที่ผมกำลังนำเสนอนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลและช่องของเราสนับสนุนเฉพาะ สลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงธัชให้โชค มาดูครับสูตรและวิธีทำพี่น้องครับ อันนี้เป็น10ล่าง10บนบวกรหัส133542ส่วนในล่างผมให้ใช้แสนบวกหน่วยบนบวก10ที่2บวก0111ไปเลยได้6ตัว ส่วนวิ่งตัวเดียวครับผมให้ใช้7บวกหลักแสน จะได้เป็นเลขวิ่งตัวเดียว มาครับ ฝากและเตือนและทีนี้ถึงวิธีทำเลย7บวกแสนครับสำหรับวิ่งตัวเดียวนะ วิ่งตัวเดียว7บวก7เป็น14เราได้วิ่ง4ครับสำหรับวิ่งตัวเดียวงวดนี้ วิ่ง4มาดู10กับหน่วยครับมันจะ4จะติด10หรือติดหน่วย10บนครับ10บนคือ0 0บวก1ได้1 1บวก3ได้4 4บวก3ได้7 7บวก5ได้12 2บวก4ได้6 6บวกอีก2ได้8 4มาติดในหลัก10และมาดูครับในหลักหน่วยจะมี4ไหม แสนบวกหน่วยบนครับแสนบวกหน่วยบนครับบวก10ครั้งที่2 7บวก2ได้9 9บวก2เป็น13 9บวก2เป็น11ได้1ได้2บวก1 1ไปเลยนะครับ3 4 5 6งวดนี้ ถ้าเราเอาวิ่งตัวเดียวที่ได้4ในหลัก10ก็จะมี4ในหลักหน่วยก็จะมี4พี่น้องครับทำยังไงทีนี้ ถ้า4มาในหลัก10เราจะได้อยู่6ตัว สรุปเราได้อยู่6ตัวงวดนี้พี่น้องครับ เราได้41 42 43 44 45 46ได้อยู่แค่นี้และผลที่ออก9 3 1 4 4 6 2ตัวล่างออก44เราจะถูกชุด44นี้ครับ มาครับไปต่อเลยครับวิ่งตัวเดียว7บวกหลักแสน7บวก9เป็น16เราได้วิ่งตัวเดียวคือเลข6ครับ อ่ะมาดูหลัก10ครับ10บนคือ4 4บวก1ได้5บวก1ได้6เอ้ย บวก1ได้5บวก3ได้8ผมจะเปลี่ยนเป็นเลข8นะ อ่ะ8บวก3เป็น11 11บวก5เป็น16 16บวก4เป็น20บวก2เป็น22 5 8 1 6 0 2แสนบวกหน่วยบนบวก10ที่2แสนหน่วยบน10ครั้งที่2 9บวก6เป็น15 15บวก6เป็น21 21ก็คือ1บวก1ได้2บวก1ได้3บวก1ได้4บวกอีก1ได้5บวกอีก1ได้6มาดูวิ่งตัวเดียวของเราพี่น้องครับมีในหลัก10มีในหลักหน่วย ถ้า6มาในหลัก10เราจะได้6 1 2 3 4 6ชนที่1 2 3 4 5 6 2 3 4 5 6และถ้ากรณีที่6อยู่ในหลักหน่วยเราจะได้ ผมจะเอาหลักหน่วยมาไว้ทางนี้นะทีนี้ เราจะได้5 8 1 6 0 2 5 8 1 6 0 2เราจะได้อยู่12ชุดงวดนี้พี่น้องครับ 6 1 6 2 6 3 6 4 6 5 6 6และ 5 6 8 6 1 6 6 6 0 6 2 6และผลออกเลยครับ7 4 3 9 5 1 2ตัวล่างออก6 3 6อยู่ในหลัก10ก็จะเป็นตัวนี้ และ3อยู่ในหลักหน่วยจะถูก6 3ตัวนี้ครับโอเคครับมาดูงวดต่อไปเลยครับ วิ่งตัวเดียวของเราคือ7บวกหลักแสน7บวก7เป็น14พี่น้องครับเราได้วิ่ง4สำหรับวิ่งตัวเดียวงวดนี้ ได้วิ่ง4ส่วนเลขเด่นของเรา10บน หลัก10ครับ10บนคือ5บวก1ได้6บวก3ได้9บวก3อีกครั้งได้12บวก5ได้17บวก4ได้21บวก2ได้23 6 9 1 6 9 2 7 1 3ส่วนหลักหน่วยพี่น้องครับแสนบวกหน่วยบน แสนหน่วยบน10ครั้งที่2 7บวก1ได้8 8บวก3เป็น11 11บวก0ได้11บวก1ได้12บวก1ได้13บวก1ได้14บวก1ได้15บวก1ได้16นี่ครับได้แบบนี้พี่น้องครับ มาพิจารณาทีนี้4ของเรามีในไหน มีในหลักหน่วยครับ หลัก10ไม่มีงวดนี้ ถ้า4ของเรามาในหลักหน่วยพี่น้องครับ4ในหลักหน่วย ตัวที่จะมาชนก็คือ6 9 2 7 1 3 6 9 2 7 1 3 6 4 9 4 2 4 7 4 1 4และผลที่ออก5 5 7 9 9 0 2ตัวล่างออก1 4 1 4หลัก10ถูก1ตัวนี้หลักหน่วยก็คือ4ตัวนี้ที่วิ่งตัวเดียว มาต่อกันเลยพี่น้องครับทีนี้ถึงงวดปัจจุบัน ก็ขอให้สูตรเดินต่อนะครับมาดูครับ7บวกหลักแสนเลยพี่น้องครับ7บวก5เป็น12ครับวิ่งตัวเดียวของเราได้วิ่ง2งวดนี้ ส่วนหลัก10ครับผมให้ใช้หลัก10บนคือ9ตัวนี้9บวก1ได้0 0บวก3ได้3บวก3ได้6 6บวก5ได้11 11บวก4ได้15 15บวก2ได้17 0 3 6 1 5 7มาดูหลักหน่วยครับแสนหน่วยบน บวกหลัก10ครั้งที่2 5บวก0ได้5 5บวก4ได้9ครับ9บวกรหัส0ได้9บวก1ได้0บวก1ได้1บวก1ได้2บวก1ได้3บวก1ได้4อ่ะได้แบบนี้ครับ มาพิจารณากันทีนี้พี่น้องครับ เลขวิ่งถ้ามันเดินต่อ2นี้จะมีในหลักหน่วยตัวเดียว2มีในหลักหน่วยหลัก10ไม่มีเพราะฉะนั้นเราจะได้อยู่6ตัว6ตัวไหนครับมาดู02ตัวแรก32 62 12 52 72ได้อยู่6ตัวนี้พี่น้องครับได้อยู่6ตัวนี้ ถ้าสูตรมันเดินนะครับมันถึงจะเข้าพี่น้องครับ ถ้าสูตรมันเดิน ถ้าวิ่งตัวเดียวเดินต่อ10กับหน่วยเดินต่อ มันถึงจะถูกนะครับถ้าสูตรใดสูตรหนึ่งผิด ถ้าวิ่งตัวเดียวผิดนี้อาจจะเป็น36ตัวนี้เราอาจจะได้ใช้ถึง36ตัว นี่คือหลัก10นี่คือหลักหน่วย แต่ในนี้ผมจะเด่นตัวนี้ครับ62 72นี้ตัวที่ผมจะเน้นงวดนี้ผมคิดว่ามันน่าจะมีโอกาสมาก็คือตัวนี้แหละ5ตัวหนึ่งพี่น้องครับขออภัย ผมวางไว้3ชุดนี้62 52 72นี่คือวิ่งล่างตัวเดียวถ้าทำงานต่อ ถ้าวิ่งของเราเดินต่อจะได้วิ่ง2ตัวเดียว หลัก10ได้0 3 6 1 5 7หลักหน่วยได้9 0 1 2 3 4 เมื่อมาพิจารณา2ถ้ามันเดินมันมีในแค่ในหลักหน่วยเอา6ตัวนี้มาชนวิ่ง2ได้0 2 3 2 6 2 1 2 5 2 7 2และตัวที่ผมเน้นคือ6 2 5 2 7 2โอเคพี่น้องครับสูตรนี้เดินทางมาถึงแค่นี้ก่อนจะจากกันขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนครับงวดนี้ขอให้โชคดีนะครับคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ